ก็ อะไรวะ เมื่อวานอุ้มคาตีนจีนอย่างฮาไม่ได้ stream ครับ กะช้างกะถามช้างเลยอุ้มคาตีน <laughs> อุ้มไอ้จีนคา อุ้มจีนคาตีนเลยเมื่อวานอะ ร้องไม่ได้ไอ้แม่งด่าช่วงเจ๊งเรื่องอะไรก็รู้มันอะ
มันพูดว่าฉาบี้ป่ะพี่
วันนี้ณัฐพัฒน์ครับ อย่าไปพูดคำด่างั้นนี่เราบิน
อ๋อเหรอ
เรา
ข้างหน้ามีเรือหนึ่งลำพี่เล่
เอาเด้
มาแล้ว
ไม่รู้ว่า มีคนหรือเปล่า
เราเอากระสุนให้พี่ยูแล้วใช่ไหม
กระสุนอะไรฮะ
เรือเราวิ่งได้แล้วเนี่ย แต่ก็ช้าอยู่
มันช้าพี่มันหนักไป
ช้างแบ่งกระสุนมาให้เรือผมบ้างก็ได้นะเรือผมมีแค่ 1,400เอง
ไอ้ลำใหญ่เหมือนมีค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 น
ยิงยิงยิง พี่เล่เตรียมโดดเข้าเลย พี่เล่เข้าเลยพี่เล่ พี่เล่จัดการมาเลยเดี๋ยวผมจะคว่ำเรือมาหนึ่ง
ไม่รู้จัก defend ก่อนกันหนึ่งทีแล้วก็สับหวนมาหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้กันหนึ่งที มึงเรือมึงคว่ำแล้ว ไม่กันไว้ด้วยนี่ไงล่ะ ไงล่ะ เข้าทุกดอกไอ้เหี้ย โอ้ยช้างช่วยกูด้วย ช้างกูทุบกู
มาพี่มาเชื่อแล้วมาเชื่อแล้วมาเชื่อแล้ว พี่เล่เกิดพี่
เฮ้ยมันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ มาดิกูมาแล้ว มาดิ มาดิจังหวะนี้ตึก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  มาดิไงล่ะไงล่ะพวกกูเยอะ
อ่า
พี่ลี่มีเรือมาตัดสายตัดสายตัดสายก๊อฟ พี่ลี่ขึ้นพี่ลี่ขึ้นพี่ลี่ขึ้นด่ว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 น มีอีกลำพี่ลำมันลำใหญ่กว่าพี่ลี่พี่ลี่พี่ลี่ขึ้นด่วน
เอาดิ ลำใหญ่เหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่ใช่ขึ้นเลยพี่ด่วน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 
ไอ้กี้ต่อให้ก่อนแหละ อาวุธกูหายไปไหนเนี่ย เอาใหม่ก็ได้
เยอะนะ สองมีอยู่สองลำเลย
รอแป๊บหนึ่งพี่ช้างจะถึงละ กำลังเสริมกำลังไปช่วย หายแล้วน้ำหมด
พี่ลี่ขึ้นเลยพี่ลี่
มันเราปีนของมันไม่ได้ปะ มอบตัวซะเด็กๆจะไม่ทำอะไร มอบตัวซะเด็กๆมอบตัวซะ เอาจริงๆ
พี่ลี่มันเยอะนะทำกี่ตัวนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วหนึ่งมันตายแล้วหนึ่ง
ไปลุยไปลุยไปลุยไปไปก็ไปก็ไปก็ไป
แปะได้แปะได้
กำลังส่ง
แปะได้
คนมาช่วยพี่
แปะได้ แปะได้แปะได้แต่หลังแต่หลังแต่หลัง เด็กๆมึงอ่ะ กูลืมเอายามาว่ะ
มันวิ่งหนีไปพี่ลี่มันวิ่งหนีไปว่ะ
เอาเรือมาเนี่ย อุ้ย ตัดหัวสุนัข ทำไมเราขึ้นเรือมันไม่ได้วะ
ขึ้นได้พี่มัน
แล้วเนี่ยกดแล้วเนี่ยไม่ได้เลย
อ๋ออันนั้นมันขึ้นไม่ได้พี่มันเฉพาะของมันเอง มันเป็นของมันอะ เราต้องค่อยๆปีนพี่ผมกำลังยิงยางให้แป๊บนึง
มันเด่นไม่มีอ่ะ
แบนเดจอยู่ในกล่องไม่มีเหรอพี่
ไม่มีเลย
ผมดูแป๊บ มีพี่ลี่มี
มาช่วยเพื่อนก่อน
โอเคครับโอเค
มาแล้วผมมาแล้ว
สายสับครับจังหวะนี้ฮะอัพมาเพื่อฟันหลังอย่างเดียวเลยฮะ ไงสายวิ่งมีประโยชน์ไง โดนทิ้งไป เกี่ยวข้าว เอามาบันเดต
โจโจ้มึงยิงขาอันนี้มันก่อน
ขามัน
จะแตกกันเนี่ย
ไปข้างแล้วพี่ช้างขาไหนลำไหน ผมยิงกล่อง
ลำนี้แหละ
น้องๆปล่อยพี่เองพี่วิ่งแซงหมด
อยู่พี่ช้าง
ยิงเลยยิงเลยยิง
ทุกสถาบัน
แป๊บนึงกล่องจะแตกละ
เลยยิงเลย
โอเคแตก
ไงล่ะอัพสายวิ่งมาเพื่อฟันหลัง ยังไงก็ตามทัน ยังไงก็ตามทันน้องหนีพี่ไม่พ้นหรอกพี่อ่ะ 2J ไงล่ะวิ่งแซง
พี่ดีอย่างเดือดเลย
วิ่งแซง จะตีกูทำไมเนี่ยพวกอะไรกัน ไงล่ะมึง ไงน้องวิ่งแข่งกับพี่ป่ะ วิ่งแข่งกับพี่ป่ะ อันนี้เอาละครับจังหวะนี้ฮะอีธานแซงแล้วฮะจังหวะนี้แซง
<laughs> ขำแล้วอร่อยมากเลยพี่ ช้างผมตีที่ชาร์จแบตมันนะ
เอาไงเพื่อนวิ่งแซงแล้ววิ่งแซงแล้วนะวิ่งแซงแล้วนะวิ่งแซงแล้วนะ
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
来看我呀，Come on，傻逼！
OK OK OK
来来，傻逼傻逼，来操操爸爸，
OK OK
来来操爸爸，操爸爸，快！
OK OK。
哎，Good boy。
แล้วขึ้นมือแล้วขึ้นเรือมันต้องปีนอย่างเดียวเลยเหรอช้าง
ต้องปีนเอาพี่มันต้องกระโดดขึ้นเอาพี่หรือเอาไม่ก็ grappling hook ใส่ริมเอาอะแล้วกระโดดขึ้นเอาพี่
ไปไปไป
แล้วแกไปฮูใส่ต้นไม้ได้ไหม
ได้ครับพี่เป็นสไปเดอร์แมนก็ได้พี่
ทำยังไงอ่ะ
ก็ grappling hook ไปเรื่อยๆพี่
แล้วทำยังไงอะกดแล้วไงต่อ
แล้วก็เหวี่ยงอันนี้ผมก็ไม่เคยปีนพี่ผมวันๆผมขับแต่เรือ ข้างหน้ามีเรือ
ว่าไงเพื่อน
พี่ลี่พอยิงปุ๊บให้กด E พี่ลี่
ลำคา เหนื่อยว่ะ
เหนื่อยเลยพี่
ตามมันเนี่ย ไปฮะ เดี๋ยวเวลา ฮัลโหล เดี๋ยวรอเลเวลกูเยอะๆก่อน Test พี่โยสไปเดอร์แมนทำไงอ่ะ
ได้ยินแล้วครับ โอ้ยผมก็ทำไม่เป็นเหมือนกันนะเนี่ย
ได้เหรอ
ต้องให้จานเค
ไปฝึกวิชาไอเคกัน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีสมถวยครับ